สวัสดีครับพี่น้องทุกชมรมทุกสาขาอาชีพ ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมช่องบ่าวอีสาน แชนแนล อยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับทั้งช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ก็สิได้มาเว้าในเรื่องเล่าวของดอกลำโพงนะครับ ซึ่งมีพี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นแนะนำเข้ามา ว่าอยากให้ทั้งช่องบ่าวอีสาน แชนแนล เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ ดอกลำโพงนะครับ ซึ่งมาเปรียบเทียบกันระหว่างดอกลำโพงกรวยลึก กับดอกลำโพงกรวยตื้น ว่าดอกลำโพงแบบใดนะครับสิเหมาะกับตู้ลำโพงแบบใดนะครับ ก่อนอื่นนะครับทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าในการบรรยายในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการบรรยายด้วยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ บ่ได้เอา ความคิดเห็นมาตาทางใดนะครับที่ถูกสิผิดจังใดก็ต้องกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆกันแล้วกันนะครับ ครับสำหรับเรื่องเล่าวของกรวยดอกลำโพงนะครับ สำหรับกรวยดอกลำโพงนะครับก็มีอยู่สองแบบเนาะพี่น้องก็มีแบบกรวยลึกกับแบบกรวยตื้นนะครับ ซึ่งแต่ละแบบนั่นก็ให้น้ำเสียงที่ได้แตกต่างกันออกไปนะครับ ตาม ความสามารถของกรวยดอกลำโพงนะครับที่จะสามารถกลั่นกรองเป็นเสียงมาได้เนาะพี่น้อง สำหรับดอกลำโพงกรวยลึกนะครับก็เป็นดอกลำโพงที่สามารถตอบสนองความถี่ได้ต่ำกว่าดอกลำโพงกรวยตื้นนะครับซึ่งน้ำเสียงก็จะให้ความหนักแน่นกว่าดอกลำโพงกรวยตื้นแน่นอนนะครับ ซึ่งดอกลำโพงกรวยลึกนั่น จะให้น้ำเสียงไปทางเบสกระเดื่องนะครับซึ่งมีความหนักแน่นอยู่แล้วนะครับส่วนดอกลำโพงกรวยตื้นจะให้น้ำเสียงไปในทางเบสสายนะครับ ซึ่งจะมีความลูกใหญ่นะครับ ส่วนที่ว่าเหมาะสมกับตู้แบบใดนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า บ่ว่าสิเป็นกรวยลึกหรือว่ากรวยตื้นเนาะพี่น้อง ก็สามารถใส่ได้กับทุกตู้ลำโพงทุกสูตรนะครับทุกแบบเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นกรวยลึกหรือกรวยตื้นนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับบ่ว่าสิเป็นตู้ปิดตู้เปิดหรือว่าตู้แบนพาดนะครับ แต่น้ำเสียงนั่นก็จะบ่คือกันเนาะพี่น้อง แต่เว้าตามจริงแล้วนะครับความเหมาะสมที่สุดนะครับกรวยลึกนะครับจะเหมาะกับตู้ประเภทปิดเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนดอกลำโพงกรวยตื้นนั่นจะเหมาะกับตู้ประเภทแบบเปิดนะครับหรือว่าตู้แบนพาดนะครับแต่ว่าตู้แบนพาดนี่ใส่ได้ทั้งสองนะครับบ่ว่าสิเป็นกรวยลึกหรือกรวยตื้นนะครับสำหรับตู้แบนพาด ส่วนตู้เปิดนั่นจะเหมาะกับ ดอกลำโพงกรวยตื้นนะครับตู้เปิด ส่วนน้ำเสียงนะครับสิดีบ่ดีนั่นนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ดอกลำโพงนะครับว่าสิตอบสนองความถี่ได้ส่ำใดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ เกรดของดอกลำโพงนำนะครับแล้วก็คุณสมบัติความสามารถของดอกลำโพงเฮานำนะครับ สำหรับน้ำเสียงนะครับ ครับก็สำหรับเรื่องเล่าวของดอกลำโพงกรวยลึกกรวยตื้นในมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับจากความคิดเห็นของบ่าวอีสานล้วนๆนะครับ สำหรับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับก็มีความคิดเห็นเป็นจังใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวอีสานมาในเด้อพี่น้องนะครับ มีความคิดเห็นเป็นจังใดนะครับที่เพิ่มเติมแนวใดนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะครับเดี๋ยวบ่าวอีสานสิเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็สิได้เก็บรวบรวมไว้เพื่อนำเสนอในคลิปวิดีโอต่อไปเนาะพี่น้อง ครับสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับให้พี่น้องอยู่ดีสำบายสู้ปู่สู้คน สวัสดีครับ